ไมล์แปดหมื่นนะฮะห้าร้อยกิโลนะครับสำหรับ Honda City นะครับ หนึ่งจุดห้า SV ปี สองพันสิบแปด ครับพวงมาลัย multifunction cruise control นะมี paddle shift ให้นะครับได้เป็นจอสกรีนแอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะครับสวยๆเดิมโรงงานครับได้สเกิร์ตรอบคัน นะสปอยเลอร์ด้านหลังนะตัวล้อแม็ก two-tone ดำปัดเงาไฟหน้า Full LED นะสำหรับใครที่สนใจนะครับ นะดูคลิปเต็มได้เลยนะครับแล้วก็ติดต่อหาผมนะที่เบอร์ด้านบนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับอยู่กับผมเช่นเคยนะครับใจทอโต้นะครับวันนี้อยู่กันที่บริษัททอโต้มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับอยู่กับผมใจเลสซิ่ง นะครับนะรถคัดเกรดนะวันนี้ผมมีรถคัดเกรดคัดมาให้นะครับสำหรับใครที่สาย Honda นะครับ Honda City นะครับ City Car นะครับนะเราจัดมาให้สีขาวสวยๆครับนะสำหรับคันนี้นะครับนะ Honda City หนึ่งจุดห้า SV นะครับปี สองพันสิบแปด นะครับสีขาวสวยเดิมโรงงานครับได้สเกิร์ตรอบคันสปอยเลอร์ด้านหลังมาครบครับก่อนที่จะชมคลิปการฝาก เอฟ ซี ทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสนใจก็ติดต่อติดต่อที่เบอร์ด้านบนได้เลยครับ อ่ะมันเริ่มกันเลยเนี่ยคันนี้สีขาวสวยๆครับนะได้ล้อแม็ก two-tone ดำปัดหน้าเงาครับนี่ล้อสวยๆครับนะล้อลายสวยมากนะฮะดูดิ นะฮะสวยจริงครับแม็กขอบสิบหกครับ นะฮะ ไฟหน้า Full LED นะไฟหน้าใสๆเลยไฟ daytime light นะครับไฟตัดหมอกคู่หน้าครบนะตัวสเกิร์ต ด้านหน้าจัดมาให้สวยๆเดิมโรงงานครับได้ป้ายทะเบียนใหม่เรียบร้อยนะฮะก่อนนี้นี่เป็นป้ายนะครับ จังหวัดอื่นนะครับนะเปลี่ยนเป็นกทมให้เรียบร้อยนะสามขอไข่ถอฐานนะสามเก้าเจ็ดสามครับผมโอ้โหตัวยางด้านหน้าตัวโลโก้ได้เป็นโครเมียมครับรางผึ้งสีดำสวยๆครับ นะฝากระโปรงเงาๆนะครับสำหรับใครที่หาอยู่คันนี้ไมล์แปดหมื่นโลเท่านั้นนะครับไมล์แปดหมื่นโล นะครับได้รถปีสิบแปดครับดูสเกิร์ตด้านข้างนะครับจัดมาให้ครบนะครับกระจกมองข้างไฟฟ้าบวกไฟเลี้ยวนะครับได้กระจกแท้เดิมทุกบานนะฮะ ได้กระจกแท้เดิมทุกบานนะฮะ อ่าได้กระจกแท้เดิมทุกบานนะครับไม่ว่าจะเป็นบานหน้าบานหลังบานซ้ายบานขวาแท้เดิมทุกบานครับกันสาดใส่มาให้เรียบร้อยที่ฉลามครบ นะเปิดเข้ามาภายในเนี่ยเป็นโทนสีดำทั้งหมดเลยนะครับแล้วดูเสาบีนะครับน็อตไม่มีขยับครับ นะแผ่นเพจยังอยู่ครบหมดนะครับ นะนี่นะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำครับด้านบนยังไม่ได้แกะถุงซีนออกนะครับแล้วก็ สวยเดิมโรงงานครับนะภายในนะฮะสะอาดสะอ้านนะฮะน่าใช้งานมากนะครับเป็นรถครอบครัวที่ขายดีหนึ่งคันนะครับนะที่ทอโต้เราลองจากโตโยต้าแคมรี่เลย นะด้านหลังดูฮะเบาะสวยๆตึงๆไม่มีฉีกไม่มีขาดครับ นะห้องโดยสารด้านหลังก็กว้างขวางนะครับนะมี power outlet ให้มีที่ใส่ของให้นะครับ ดูดิโอ้โหเอาเรื่องนะนะครับส่วนด้านหลัง ได้สเกิร์ตรอบรอบคันเช่นเดียวกันนะฮะด้านหลังนะฮะเปลี่ยนเป็นป้ายทะเบียนให้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับ นะมีไฟทับทิมหลังสองจุดนะครับสีดำตัดด้วยสีขาวสวยๆครับตรงนี้ นะไฟท้ายนะฮาโลเจนนะครับสวยๆครับไฟท้ายแท้เดิมนะตัวหนังสือ City นะครับตัวโลโก้โครเมียมสวยๆครับนะตัวสปอยเลอร์ด้านหลังไฟเบรกด้วยสามครบครับ นะฮะนี่คิ้วนะเดินเส้นด้วยโครเมียมนะครับแล้วก็มีกล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อยนะครับนะกล้องถอยหลังไฟส่องป้ายทะเบียนนะฮะครบ นะดูด้านหลังนะฮะแผ่นยางนะครับยังอยู่นะฮะ แล้วก็ตัวน็อตนะครับด้านท้ายไม่มีแกะนะครับนะโครงสร้างต่างๆนะฮะรอยเชื่อมรอยเม็ดอาร์คต่างๆนะครับ นะอยู่ในภาพที่สมบูรณ์ทั้งหมดนะครับ นะเดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะตัวน็อตนี่ นะน็อตไม่มีขยับครับ นะไฟเบรกด้วยสามนะครับสำหรับใครที่หาอยู่ ติดต่อสอบถามใจทอโต้มาได้เลยครับนะที่เจอที่เปิดก็เป็นโครเมียมนะกุญแจเป็น smart keyless นะครับนะ นี่เลยเปิดเข้ามาภายในนะครับกระจกฝั่งคนขับนะครับปรับขึ้นลงออโต้นะนี่ที่เหลือเป็น manual นะครับ เสาบีนะครับดูดินะน็อตไม่มีขยับครับแผ่นเพจแผ่นอะไรยังอยู่ครบนะตัวน็อต นะรอย mark สีนะรอยแต้มสีโรงงานนะครับรอย mark โรงงานอยู่ครบนี่ครับเบาะสวยๆตึงๆครับ พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยหนังสามก้านสวยๆครับตึงๆนะตรงนี้ก็ออกเป็นสีเทานะตัดด้วยสีดำนะครับพวงมาลัย multifunction มี cruise control มี paddle shift ให้เกียร์มือนะครับนี่เลย ไมล์คันนี้ แปดหมื่น โลนะครับนะแล้วก็ได้จอ touch screen นะครับจอ touch screen เดิมโรงงานแอร์ออโต้แบบระบบสัมผัสนะครับ power outlet นะครับปุ่ม engine start นี่เลยนะครับแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้นั่นเอง โหมด econ ให้นะครับที่ปรับกระจกพับไฟฟ้านะครับนะนี่เลยแล้วก็เปิดห้องเครื่องให้ เดี๋ยวพาไปดูว่าเดิมขนาดไหนนะครับ นะสวยๆเดิมๆโรงงานครับใครหาอยู่ อ่าใครหาอยู่อย่าพลาดนะดูฝากระโปรงก่อนครับสวยๆครับมอกอยู่ครบนะฮะดูนะเฉลิมกันความร้อนนะครับตัวน็อตนะฮะไม่มีขยับนะน็อตโครงแก้มด้านซ้ายนะครับน็อตไม่มีขยับเช่นเดียวกัน นะครับนะดูโครงนะรอยเม็ดอาร์ครอยเชื่อมนะต่างๆนะครับน็อตไม่มีขยับเลยไล่มาเลยไฟหน้าได้แท้เดิมทั้งหมดนี่น็อตไม่มีขยับเลยด้านหน้านะครับตัวน็อต นะฮะไม่มีขยับเช่นเดียวกันห้องเครื่องสะอาดสะอาดครับ Honda i-VTEC นะห้องเครื่องสะอาดสะอาดไม่มีน้ำมันหยดเลือดซึมเลือดซึม รั่วซึมแน่นอน นะดู นะครับโครงสร้างต่างๆนะครับ นะนี่ตัวน็อตนะครับไม่มีขยับไม่มีถอดไม่มีแกะเลยนะฮะ น็อตฝากระโปรงนะครับยังอยู่ในภาพที่สมบูรณ์ทั้งหมดนะครับสำหรับท่านใดนะฮะที่กำลังมองหานะ Honda City นะครับ หนึ่งจุดห้า เอส วี ปี สองพันสิบแปด นะครับเลขไมล์ แปดหมื่น โลนะครับเลขไมล์ แปดหมื่น โลนะครับนะถ้าสนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามมาที่เบอร์ด้านบนได้เลยนะทักหาผมได้เลยนะใจทอโต้ นะครับรถคัดเกตนะครับนะอยู่เป็นบุรีกรุงเทพมหานครฝากทุกท่านได้ติดตามด้วยนะครับนะขอบคุณมากทุกท่านด้วยนะครับนะคันนี้นะยังว่างอยู่นะครับรถสวยๆเดิมๆโรงงานครับท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อมาสอบถามผมได้เลยนะคันนี้ฟรีดาวน์นะครับก็จะผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน นะครับผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน นะ แปดสิบสี่ งวดนะครับ อ่ะนี่เลยใช้ดอกเบี้ยพิเศษได้ด้วยนะครับสวยๆเดิมๆโรงงานครับ นะสำหรับวันนี้ผมจ่ายทอต้นต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ